เฮ้ยโอ้โห
ไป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 
เก็บเก็บเสียงไว้สัมภาษณ์นะ
ไปไปไป พร้อมนะพร้อมเลยอ่ะมา ไปเลยห้าสี่สามสอง
โอ้
มาก่อนนะคะพี่แดง
ชอบชอบ
พี่แดนค่ะ
เฮ้ย ชอบชอบ
เอาแล้วค่ะ
โอเคนะ
test test
อ่ะน้องเอาแบบ สามสองหนึ่งอ่ะวันนี้รอบกาล่าแล้วแล้วเนาะทวงคืนนะเป็นไงบ้างคะบอกถ่ายทำกันมานานมาก
ครับ ครับผม นานมากครับ แล้วก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะ แต่ว่าอุปสรรคต่างๆ ก็ทำให้หนังมันดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผม
ครับ
ก็
ใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจเลยหายใจลึกๆ
ตื่นเต้นลึกๆตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาบอกให้เราพูดดังๆก็กลัวว่า
เออ เออ
โอเคโอเค
เสียงจะไม่ถึงทุกคน
อ่ะยังไงเตรียมตัวมานานมาก
เออ
เตรียมตัวมานานก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงานยามดี แล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับทุกคนที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะเราตั้งใจทำมากๆเลยในแต่ละซีนในแต่ละฉาก
อืม อืม อืมอย่างเซตนี้เนี่ยทำไมจะต้องเป็นแบบเอาคนใกล้ตัวมาเล่นหมดเลยคะพี่แดนมันควบคุมง่ายหรือว่ามันบังคับอะไรได้หรือยังไง
ก็ประเด็นแรก ประเด็นแรกแน่ๆคือเรื่องของ character ที่
อืม
ที่ใช่มากๆอยู่แล้ว เราเราเลือกทุกคนเดี๋ยวไปดูในหนังก็จะรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกเลือกนักแสดง กลุ่มนี้
ค่ะ
นะครับสองก็คือ หนังมันต้องการเคมีบางอย่างในการที่จะแบบเล่นด้วยกัน บางทีแบบว่าคนที่แบบไม่รู้จักกันเลย หรือไม่รู้ทางกันอ่ะ เวลามาเล่นด้วยกันมันจะแบบขัดขัดเขินเขินติดติดขัดขัดหน่อยนะครับแต่หนังเราต้องการแบบว่าความความอบอุ่นลื่นลื่นไหลนะครับตอนนี้ก็ไหลไหลจริงๆ
สมูท อ่า ไหลยาวเลยทีนี้
ไหลยาวเลย
เออ
นะฮะ
เออ
ผมไม่ยากครับง่ายครับ
เชื่อฟังจะตาย
เชื่อฟังจะตายนะฮะ
เออ
เถียงนิดหน่อยแต่เราก็เราก็ไม่สู้
ผมไม่เคยเถียงเลยนะ
อ๋อครับพี่
ก็ไม่ให้พูดอะเถียงไงอะ
เอ้ย
ใจเออเออ
พี่อะคนเดียวเลยที่ทุกคนกลัว
ก็พี่
มึงไปเรียกบารมีมาเนี่ย
กันหมด
จะโตแล้วด้วย
ก็พี่เป็นคนกุมความลับของเรื่องอ่ะพี่ก็พูดเยอะไม่ได้
โอ้
เออ
เดี๋ยวเคาะประตูบ้านทุกคืนเลยนะคืนนี้
ตัวละครลับตัวละครลับ
เหรอครับเอาผมไปขี้ก่อนได้ไหมฮะ
เฮ้ย
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเอาพี่เต่ามาแกล้งใช่ไหมพี่แดนเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวต่อยนะ
เฮ้ย
ป้าใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เขาตั้งใจอย่างนี้
พี่พี่มามามาเยอะเลยมาเยอะอยู่
ใจเย็นดิ
เออกูไม่ได้
ไม่เยอะเอาเยอะเหรอ
หัวร้อนจังเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ เอาพี่เต่ามาแกล้งมานะไม่ไม่มีบทพูด
ไม่ครับไม่
ไม่ไม่ครับไปดูนะครับว่า
ต้องดูต้องดู
เออมีเหตุและผลจริงๆนะฮะ
ทีนี้นักแสดงหลายคนบอกว่าการถ่ายทำตรงนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะ แต่ละคนลองพูด
ยังไงน้องแพท
มาแล้วพี่ก่อน
ก็อย่างของไปอย่างที่บอกในบนเวทีอะคือเราถ่ายกลางคืนหมดเลยค่ะมันก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องการง่วงเนี่ยอันดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ก็ตรงที่ถ่ายอะคือแบบ
ชอบจริงๆครับ
ยุงก็เยอะ แล้วที่ก็แบบว่าหาห้องน้ำก็ยากสำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะไหนจะเรื่องของสโมกอีก
เออเออ ต้องตบไหล่พี่แดนเลย พี่กันต้องตบไหล่พี่แดนเลย
ใช่คือคือเรื่องนี้เอาเอาจะบอกว่าตั้งแต่มันถ่ายมาค่ะเรื่องนี้ยากสุด
ยากสุดในชีวิตเลย
ตั้งแต่ทำงานมา
ครับ
เป็นเรื่องเดียวและเรื่องสุดท้ายทำกับพี่แดนนะ
ใช่ เรื่องเดียวแล้ว
หรือพอแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยเราก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ก็ยังชม
ถาม
นี่ถ้าไม่พอใจเลยบอกพี่นะ
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่อยากตบมานานแล้ว
เรารู้หมดแล้วเนี่ย
พี่อยากตบมานานแล้ว
ใจเย็น
เขากำลังจะดีๆกันอยู่ก็อะไรไม่รู้
อ่ะต่อเลยลูก
ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยแบบ
นั่นแหละ
ยากมากแล้วคือเรื่องเนี้ยก็คือมีแบบเอ่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะมากค่ะคืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วอ่ะไม่มีเวลาให้พักแน่นอน
ครับ
อ่า
ใช่
พี่บีมนะคะเรื่องนี้
ครับผม
วิบากกรรมไหม
เรื่องนี้ก็ วิวิบากกรรมของผมเหมือนกันเพราะว่า
เนี่ยเราก็อย่างนี้อีกแล้ว น่าตบมากเลย
เพราะว่าผมต้องดิวกับหลาย ๆ อย่างกันครับคืออ่าทุกคนก็คงจะรู้กันนะครับผมในวงการ
เออ
ดิวกับใครครับดิวครับ
ภาพยนตร์คือ ดิวกับเนี่ยครับสิ่งปัญหาขอบคุณมากน้อง
ปัญหา อ๋อ ผมพยายามช่วย
ทำไมพี่พี่เต๋าเข้ามาแล้วเราดูแบบเก่ง ๆ ยังไงไม่รู้อะ
ผมพยายามช่วยจริงๆผมตื่นเต้นมากเลยที่เขาอยู่เนี่ย
ผมหรือบารมีครับ
ก็คืออ่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงครับก็คือเรื่องนี้ก็คือเรา
อ่าครับ คุณสับที่ใครพี่เหรอครับ
สัตว์ควายครับพี่
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้ว่าพี่นะ
ใจเย็นนะ
ครับ
เดี๋ยวไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่ดูหนัง
คือ อ่า เดี๋ยวไปดูในหนังเดี๋ยวก็จะรู้ครับผมแต่ว่าก็คือต้องดิวเยอะแล้วก็คือเด็กเนี่ยอยู่กับผมตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่เราต้องดิวแบบ
คือเมื่อกี้เห็นไปบนเวทีแล้วนะครับว่าน้องไร้การควบคุมประมาณนึงแล้วพี่บีมก็ต้องอยู่กับน้องตลอด
มากๆใช่ใช่ใช่ ครับผม
เออ
ก็คือจะดีดตลอดเวลาแต่ผมต้องอุ้มเขาด้วยความรักอะไรอย่าง
เออ
ครับ
เงี้ยเออ
พี่เต๋าเป็นไง
พี่เต๋าเกตเหรอฮะ
ตอบเป็นไง
ครับ ก็เป็นผีเรื่องแรกครับ ในชีวิตเลย
เฮ้ยเขาเล่นรู้เลยอ่ะเล่นผีเหรอ
เฮ้ย
นี่
ตัวตัวอย่าง
ตัวอย่างมีแล้วตัวอย่างมีแล้ว
ก็ยังไปแล้วพ่อ
โอ้พอดีไม่ได้อยู่ในโซเชียล กูมีเรื่องก็เลยไม่ได้เล่น
อ๋อ
ก็เอ่อเป็นบทบาท ที่ท้าทายมากครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สลิงแต่งเอฟเฟกต์นี่คือแบบก็สามชั่วโมงแล้วแล้วก็ถ่ายก็ ยากมากแล้วก็ตอนคืนด้วยอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ โอ้โห ก็คือแบบ
ยากอ่ะยาก
ยากยากคือยากยากครับยากยากแล้วก็ท้าทายฮะ
เออ
แต่สนุกใช่ไหม
สนุกมาก
โอ้
สนุกมากครับสนุกมากสนุกมากครับ
เห็นมันมีถามตลอดพี่แดนเมื่อไหร่ใส่กับพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
อ่ะอย่างเอาพ่อเต๋าว่างผ่านประสบการณ์เล่นหนังมาหลายเรื่องมากเรื่องนี้นี่แบบทำไมต้องไปดูในโรงขนาดนั้นครับพ่อ
เอาไม่ดูในโรงดูที่ไหนอ่ะ ดูยูทูบเหรอ
ทำไมต้องไปดูไงพ่อ
คือเรายังไง
เขาหาเขาหาไว้ทะเลาะกันจริงอีก
ต้องไปดูในโรงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
บรรยากาศมันดูมาขึ้นเรื่อยๆ
ร้อนร้อนว่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้การแสดง
คนก็ดูว่าทะเลาะกันจริง
ออกการแสดงก่อนพี่
การแสดง
โอเคครับ
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วนะครับช่วงโควิดเนี่ยสองปีเป็นเรื่องเวลาแล้ว
เรื่องเรื่องจริง
ชอบชอบพี่เอาแบบนี้เอาแบบนี้
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเข้าโรงหนังน้อยมาก
อ่า
นะครับแล้ววันนี้จริงๆเราต้องขอขอบคุณแดนเพราะว่าเขาเขาทำหนังมาจากจากตัวเขานะครับเขาเขียนบทเองกำกับเองแล้วเราก็อยากได้ที่ character ที่มันใช่คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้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 คือคือผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในการแสดงของของแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีเหลี่ยมมีมุมของตัวแสดงนั้นๆมันต้องมาจากผู้กำกับนะครับแล้ววันนี้คือคือพอมันปลดล็อกมันปลดล็อกของของโควิดแล้วเนี่ยทุกคนสามารถเข้าโรงหนังโอเคสบายใจขึ้นทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าอรรถรสในการดูหนังโรงนะครับในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมว่ามันสุดยอดกว่าที่คุณจะดูที่บ้าน
เรื่อง
คุณต้องดูในโรงครับ
อุตสาหกรรมหนังไทยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังกลับมาหลายเรื่องเลยเนี่ยโยนให้ดีแล้วไงโยนให้ดีพ่อฝากเลยสิ
ผมพูดดีนะเนี่ย พูดดี
แบบนี้พี่อยากอยากได้แบบนี้เยอะๆ
อุตสาหกรรม
เออครับ ก็ก็มาดูกันเยอะๆครับ นะครับพวกผมจะได้เล่นเยอะๆ
อ่า
ครับผม
อ่ะพี่แดน
ครับ
ทำแบบหลายหน้าที่เลยเรื่องนี้ฝาก
เขาดีจริงเขาดีจริง
ฝากเลยค่ะว่าจะเข้าโรงเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับ ก็เข้าลง สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับผมก็หน้าที่ของพวกเราคนบันเทิงนะครับคนทำงาน
ครับ ครับ
ก็เป้าหมายเดียวก็คือการสร้างชิ้นงานที่มอบความสุขให้ทุกคน
ครับ
ก็หวังว่าทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับจะเข้าไปรับความสุขจากพวกเรากันนะครับก็ สิบสาม กรกฎาคมนี้ทวงคืนนะครับผมครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตค่ะ
เกิดอะไรค่ะ
ชอบสองคน